เดี๋ยวเทียบคลิปสั้นๆในเบื้องก่อนพี่น้อง สำหรับเครื่องใหม่แกะกล่องครับ เครื่องออกจากบริษัทใหม่นี่สตาร์ทเครื่องครั้งแรกครับเมื่อเบิ่งว่ามันสิผมสิสตาร์ทจักเที่ยมันถึงจะติดนะครับพอดีมีคนเขาสนใจอยากฮู้นะครับเขาอยากให้ลองเฮ็ดให้เบิ่ง มันสตาร์ทบ่ยากหรอกครับพี่น้อง มันมีเทคนิคนิดหน่อยเองครับ มีหลายคนนะครับมือใหม่นะซื้อไปสตาร์ทโอ้ยสตาร์ทจนว่า ลิ้นพัดบ้ากับบ่ติดครับว่า <laughs> อันนี้ผมติดถอดกรองอากาศหรอกครับ ก่อนที่สตาร์ทเครื่องครั้งแรกนะพี่น้องว่าที่เป็นเลื่อยยนต์ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ จะต้องมีการปรับจูนคาบูก่อนนะครับ ผมมีถอดกรองอากาศออกเพื่อที่จะปรับจูนคาบู ปรับจูนคาบูปุ๊บ บางเครื่องก็อาจจะมีการดัดแปลงถอดท่อเสียเบิ้งเนาะ คือว่าตัวใดที่เขาอั้นกำลังแรงมาไว้นะให้เอาออกให้หมดเลยนะครับนะ นี่ผมจัดการ ผมปลดล็อกให้เรียบร้อยแล้วครับที่เขาอั้นกำลังแรงมาไว้นะปลดล็อกเรียบร้อยแล้วทั้งสองตัวเลยเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจีมาสตาร์ทได้บ้างครับ ว่าครั้งแรกนี่ ที่ว่าอันออกจากบริษัทใหม่นี่ผมจะสตาร์ทกี่ครั้งถึงจะติดนะครับ เป็นคลิป basic พื้นฐานง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวดมก่อนว่า บริษัทเขาลองเครื่องมายังครับ ถือกินน้ำมัน ถือกินน้ำมันเบนซินอยู่แสดงว่าทางบริษัทก่อนที่เขาจะจัดส่งออกมาขายเขาก็ลองเครื่องขึ้นกันนะครับ มาที่นี่มาถึงพอหอดผมก็สิมาลองเครื่องอีกทีหนึ่งครับมาเบิ่งว่าสตาร์ทกี่ครั้งถึงจะติดอ่ะ จริงๆคลิปวิดีโอนี้นี่ผมจงใจสิเฮ็ดไอ้เกี่ยวกับการสตาร์ทให้พี่น้องไอ้มือใหม่เบิ่งนำนะครับพี่น้อง ความหมายของมันนะครับคือว่า ตัวนี้มันจะเป็นไอ้ชุดสตาร์ทแบบสปริงสั้นเดียวนะครับหรือจะเรียกว่าแบบชุดสตาร์ทแบบหนักแรงก็ได้นะครับนะ บางคนนี่สตาร์ทกับบ่เป็นดึงยังไงก็บ่ติด แน่นก็แน่นเขาเพิ่นว่าซั่น คือว่ามันจะมีเทคนิคในการดึงอยู่นะครับวิธีสตาร์ทนะ มันบ่คือโมสปริงสองสั้นมันน่ะมันสิดึงง่ายแม่นบ่ ครับแต่ว่าอันนี้มันก็ดึงบ่ยากหรอกกันฮู้เทคนิคครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมสิมาแนะนำวิธีการ สตาร์ทครับเดี๋ยวผมสิตัดภาพไปตอนสตาร์ทเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมปรับจูนคาบูก่อน ครับมาที่นี่ผมก็สิมา เฮ็ดสตาร์ทได้เบิ่งครับว่าผมที่จะดึงกี่ครั้งถึงจะติดครับอันนี้เป็นเครื่องใหม่ๆที่ว่ายังบ่ได้ผ่านการใช้งานครับนะ ผมก็เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ปรับจูนคาบูเรียบร้อยครับก็เปิดสวิตช์ครับ สวิตช์นี่ ดันขึ้นคือตำแหน่งเปิดครับ ดันขึ้นข้างบนคือตำแหน่งเปิดแล้วก็ดึงโชกมาครับ ดึงไม่สุดเลย นะครับ นี่นะจังซี่ครับ มาที่ก็ วิธีการดึงสตาร์ทไอ้แบบสปริงแบบหนึ่งชั้น หรือว่าแบบหนักแรงเนี่ยนะพี่น้องผมจะบอกเด้ออันนี้สำหรับมือใหม่นะ ให้เอามือฝั่งนี้จับตัวนี้ไว้ให้แน่นครับ จับ กดไว้เลยกดให้แน่นๆเลยครับผมนะแล้วก็เอาตีนเหยียบฝั่งนี้ไว้ก็ได้ครับขอโทษที่เอื้อนว่าตีนครับ เอาเท้าเหยียบครับเหยียบบางที แล้วก็มือหนึ่งจับบางทีเด้อครับ ให้ดึงขึ้นมาในตำแหน่งที่ว่ามันตึงมืออย่างสี่คนอยากกระชากครับ นะครับ เนี่ย นี่ครับมันตึงมืออย่างสี่นะแล้วก็กระชากเลยนะครับ กระชากเลยจังสี่นะครับ บ่แม่นว่า จังสี่เลยบ่ได้เด้ ทั้งที่เดี๋ยวเผลอไอ้ ชุดลาดสปริงนี่สิหักได้นะครับคันเฮ็ดแบบเมื่อกี้ดูๆนะ หมายถึงว่าจับเขา กระทืนเลยที่บ่ได้ครับต้องให้มันหาจังหวะแน่นก่อนครับ นี่แน่นเห็นไหม นี่อันนี้ยังบ่แน่นเห็นบ่นี่ แบบนี้ยังบ่แน่นครับนี่ ต้องดึงว่าตึงมือปุ๊บแล้วก็กระตุกเลย กระตุก ตึงมือปุ๊บกระตุก จังซี่ครับอ่ะ มาที่ผมที่ บัดผมถ้านับได้ว่าผมสิดึงกี่เทียถึงจะติดเด้อครับอันนี้ ไอ้ฟังเสียงอันตอนมันสิติดมันสิดังกรึกนะครับเสียงเหมือนเครื่องจะติดแล้วเราเฮาก็ยังดันไอ้ดันโซ่นี่กลับเข้าไปนะครับมา อ่ะมันดูกันครับ 1 2 3 4 5โอเคครับพี่น้อง มานี้มาเบิ่งเครื่องต่อไปครับ เอาเครื่องนี้ที่นี่ เครื่องนี้เนาะเครื่องนี้เรียบร้อยแล้ว ใช้หลักการเดิมครับผมอันนี้ผมปรับจูนขบวนเรียบร้อยแล้วเด้อ ก็เปิดสวิตช์ขึ้นครับดันขึ้นด้านบนแบบนี้ ดึงโช้คไม้สุดครับ แบบนี้ครับ พอเครื่องเมื่อกี้นี่มันติดเลยเนาะปกตินี่มันสีดังกรึกแล้วเขาก็ยังดันโช้คเด้เมื่อกี้มันติดเลยครับเบิ่งเครื่องนี้ถ้าเบิ่งเครื่องนี้ว่ามันสิติดเลยบ่ถ้าเบิ่ง สังเกตมือครับพี่น้อง มือฝั่งนี้ก็จับตัวนี้ไว้คือเก่า แล้วก็เอาตีนเหยียบบ่ตีนก็ใช้หัวเข่า กดไว้ก็ได้ครับ ดึงไม้ตรงที่แล้วก็กระชาก หนึ่ง สอง โอ้เจ็ดเทียวะ <laughs> ดึงไว้ปวด เฮ็ดบันนี้ก็ดันโชกกลับพื้นไปคันบ่ดันก็เอามือกำนี่ครับ แบบนี้ก็ได้ มันนี่ก็สตาร์ทเลย โอเคครับพี่น้องประมาณนี้ครับ
Wow.